หรือเขาคืออันดับ 1 ของโลกในคิกบ็อกซิ่งเทนชิน
ไม่รู้หรอกว่าการตัดสินว่าใครคืออันดับหนึ่งของโลกนั้น วัดจากอะไรและต้องถามใครกันแน่ ถ้าถามคนในญี่ปุ่นอาจได้คำตอบว่าต้องเป็นแชมป์ K1 ต้องเป็นแชมป์รายการนั้นรายการนี้ ในทางกลับกันฝั่งยุโรปอาจตอบว่าต้องเป็นแชมป์ Glory หรือคนที่ดู ONE Championship ก็อาจจะตอบว่าต้องเป็นแชมป์ ONE Championship มีรายการใหญ่ๆ อีกมากมายอยู่ในยุโรปและฝั่งอเมริกา เพราะฉะนั้นใครกันแน่ที่เป็นคนกำหนดว่าใครคืออันดับหนึ่งของโลก และถ้าเกิดว่าถามในใจเรา ว่าจริงๆนักคิกบ็อกซิ่งอันดับหนึ่งของโลกมันใครกันแน่ ถ้าเป็นคุณจะตอบว่าใคร
และ นี่คือความ โหดเหี้ยมของฝีไม้ลายมือ ดู ให้เต็มตา ว่าโหดขนาดไหนโอ้โห โอ้โห คิดได้ยังไงเนี่ยแต่ละอย่างที่ใช้อ่ะเทคนิคอ่ะ รัวรัว รอดไม่รอดโอ้นี่เป็นไงเป็นไง นี่แหละท่าประจำของเขาเลยแหละ โอ้โห ดีดทีเดียวคือ อย่างนี้เลยเหรอ ร่วงครับ มาขอเสียงแฟนๆ คว้าถ้วยไป โอ้โหเวลาเข้านี่แบบ เข้าอย่างรวดเร็วนะปังปังอ๋อ boxing เร็วมาก ผสานกับ จังหวะของคาราเต้ที่แม่นยำ เทนชินนี่ร้ายจริง ไม่รอดแน่เลยปังปังแทง ตามมารัวแทง รวง ไม่ไหวหรอก ไป นี่ซัดพลังคลื่นเตา มาในปาเกียวก็มาดู ต่อหน้าปาเกียวนะเนี่ย มา คนต่อไป อ้าวโดนโดนโดน โดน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  นี่มันเสือคิม ถีบ เข้ามา ลุยกันต่อดิ หวดไป เสือคิมหวดอู้ยเราโดนท่าเนี่ย สวิงคิกพร้อมกับ ล้มตัวนอน คิ้วแตกครับ โอ้แตกที่หน้าผาก เต็มเต็ม ถึงก็ต้องยุติครับ มาเด้ มาเด้ นี่ไง บอกแล้วว่า นี่ไง ถอยไปถอยไปโอ้โห ท่านี้เขาชอบใช้จริงๆนะ คือถ้าโดนก็มีแตกอะ ต้องระวังนะครับ มาคว้าเข็มขัดและเงินรางวัล มากมาย <laughs> คนต่อไป <laughs> หิวชัยชนะ หิว ข้าหิว มาแล้วหิวชัยชนะนอนไป กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้กลับไปกลับบอกให้กลับบ้าน ทำไมไม่กลับไม่ยังไม่กลับบ้าน ต้องให้แม่มาตามไปกลับบ้าน กลับบ้านอย่าง โอ้โหอีกฝ่ายก็ไม่ยอมกลับบ้านนะครับแล้วจำเป็นจะต้องน็อกให้ได้เพราะใช่เขาจะได้กลับบ้านไป โอ้โห turnaround โหดมากเลย ใช้ turnaround แบบถูกจังหวะซะด้วย นักเทควันโดหลายๆคนยังใช้ turnaround ผิดจังหวะอยู่เลยอะ คือ จังหวะในการใช้ให้โดนเนี่ยมันยาก อู้ย ปัง กลับบ้านจนได้ ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย พูดพร้อมกันว่าไอ้ยาลังกะ
สิ่งที่ต้องระวังการตัดสินว่าใครคืออันดับหนึ่งของโลกในใจเราก็คือความขี้อวย สมมติเราไปถามชาวอินเดียว่าใครคืออันดับหนึ่งของโลก เราอาจได้ยินชื่อนักสู้ของชาวอินเดีย ถามชาวจีนเราอาจได้ยินชื่อของนักสู้ชาวจีน ถามชาวอเมริกันเราอาจได้ยินชื่อของนักสู้ชาวอเมริกัน ถามชาวไทยเราอาจได้ยินชื่อนักมวยไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือความโน้มเอียงของจิตใจเรา หรือการอวยแบบไม่ลืมหูลืมตานั่นเอง และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม